มีปัญหาปรึกษาดาว
อ่ะได้ได้อ่ะหนึ่งฮุกหนึ่งฮุกนะครับ ฝาก
ให้ดาวบนฟ้า โปรดช่วยฉันหน่อยนะ ฝากถามว่าตอนนี้เธอเป็น อย่างไร คิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันทำอะไร ไม่ได้เลย ทำได้แค่ฝากให้ดาว ไปบอกเธอ
จบยัง
อ่ะจบแล้วจบแล้ว อ่ะให้ให้หนึ่งเพลงให้หนึ่งเพลง อ่ะหากว่าฉันหากว่าฉันอ่า
หาว่าฉันหาว่าฉัน
ผมผม
นี่ขนาดช่วงแบบคาราโอเกะ
คาราโอเกะคาราโอเกะโอเค
คาราโอเกะเวลาจะหมดแล้วลองได้ท่อนเดียวอย่างงี้
ร้องร้องไงนะเพลงเนี่ย
เอ้า หากว่าฉันแค่นั้น
อ่า พูดเล่นพูดเล่นแกล้งแกล้งแกล้งโอเค
หากว่าฉัน ได้มองตาเธอในวันนี้
ว่าฉัน ได้เป็นคนคอยปลอบเธอทุกทีจะได้กางร่มให้เธอตอนเปียกฝน
ถ้าโลกนี้มีเพียงแค่เราสองคน
แต่หากฉัน ได้อยู่ตรงนั้นเคียงข้างเธอก็คงจะดี
อ่า มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับเพราะเราน่าจะหมดแล้วนะครับ เอางี้นะครับคือเดือนนี้นะครับเรา ยังมีงานอีกเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะ เพลงที่ทุกคนอยากฟังอ่ะ เดี๋ยวกลับมาเล่นให้หมดเลย
ไม่แล้วถ้าสมมติเราเอาไปเล่นแบบหัวหินไง
ไม่หลอกไงหลอกให้เขาต้องไปดูทุกงาน
เขาต้องตามไปหัวหินไงเหรอ
ถูกต้อง